กินเอาไม่กินอีก อืม ไม่กิน แกะนี่กินไหมเนี่ย กินไหมเนี่ย อืม
Is she jumping in car seat huh?
อืม เฮ้ย ตัวนี้ อืม ตัวนี้ไม่ได้กินอ่ะ อ๋อ นี่ก็ ให้หมูมั่งนะ ตัวเล็กนี่มันกินไม่กินอ่ะมันจะกินไหมเนี่ย ไม่กินอ่ะอ่ะอืม อืม หมูกินไหมเนี่ยหมูอุดอุดอ่ะไม่กินอีก อ่ะดูด อืม กินไหม อืม อืม ตามเลยตัวนี้อ่ะ เป็ดกินน้ำเป็ด เป็ดหรือห่าน เขากินว่ะ อืม อืม พออ่ะ จะไปให้ไอตัวเลี้ยงผาบ้าง ตาแป๋วเลยตัวนี้ มองมา ห้าสิบบาทหมดแล้วเนี่ย อืม คนละอันนะแบ่งอ่าคนละอัน อืมตัวนี้ก็ อ่าตัวใหญ่เหมือนกันตัวเล็ก ตัวนี้กันนะอ่า กันตัวอื่นมาให้กิน หมดแล้ว หมดแล้วว่าเหลือชิ้นเล็กอ่ะ อืม อืม